เอาละครับ สวัสดีครับ ก็ช่องคำเพนะครับ วันนี้มาอยู่เกม Genshin Impact นะครับ วันนี้เราจะมาทำ เอ่อ อะไรดี <laughs> เดี๋ยวลดเสียงลงก่อน เสียง โอ้โห รุนแรงมากอะไรเนี่ย ใครมาเปิด อืม เอาสักร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ โอเค นี้เราจะมาทำภารกิจคำขอประจำวันนะครับ มีคำขออะไรบ้าง อ่ะ ก้าวน้อยๆของพวก ฮาริชวนอะไรดู ไม่เคยอ่านหรอกสักที โอเค ไปใกล้ๆก่อนกันแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นเราจะมีอะไรนะครับ ก็มาสุ่ม <laughs> ตู้ นี่นี่ก้าวย่างพร่างพราวนะครับ น้อง Klee นะครับ ดวงอาทิตย์ที่หลบหนี ผมไปทดลองเล่นดูแล้วก็ อืม จริงๆก็น้องอะแบ๊วมากนะครับ ความสามารถก็คือโจมตีเป็นไฟเลย แต่เราจะได้หรือเปล่าเนี่ย เราก็มาคอยดูกัน โอเค เป็นอะไรเหรอ คือยามเฝ้าประตู <laughs> พ่อยังเอาแต่เฝ้าดูฉันว่าจะกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน เฝ้าประตูจนกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่อะไรเนี่ย แต่ว่าสุขภาพของฉันไม่ก็จะออกไปต่อ โอเค ให้ฉันจัดการเองนะครับ ประโยคนี้จะคุ้นมาก อืม พอยังจบอยู่ อ่า โอเค รีบๆจบเลย สรุปก็คือให้เราไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเจ้ามอนสเตอร์นี่เอง อยู่ไหนนะ ฮะ เป็น quest เชื่อมโยงกันเหรอเนี่ย ไป teleport กันไปเลย โอ้โห ไปเลย เดี๋ยวสิ อันนี้ไม่ใช่ทีมเจ้าประจำเรา จัด <laughs> จัดขาประจำเข้ามาก่อนนะครับ
The threads of your fate lie in my hands.
จัดขาประจำเรามาก่อน เริ่มเลเวลสี่ เอ่อ นี่แล้วกัน บินอย่างเดียว เกมนี้ แหม บินช้าไปหน่อยนะ <laughs> อ๋อ นี่เหรอ คือพ่อของเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวน้องนี่คืออ่า โอ้โห เสร็จอย่างง่ายดาย มีที่ไหนอีกหนึ่งสอง ฮะ อ๋อไปที่นี่ก่อนแล้วกันนะครับ ใกล้ๆ teleport โลด อย่างว่องไว มาแล้วระเบิดตุ้มตาม ไม่พูดพร่ำทำเพลง
Oz, reveal thyself!
หัวไปหน่อย ไม่มีหลบครับทักษะการต่อสู้เรานี่อ่อนด้อยมาก จอด จอดจอยยังไม่โดน ใครมาปัน
That's cheating!
แหมหัวเราะ
Let it rain!
เอ้าตาไม่ตายเป็น รู้สึก เล็งอย่างดีแล้ว อุตส่าห์จะโชว์ skill เทพซะหน่อย
Oz, reveal.
ไม่น่าเลยครับ ไอ้พวกนี้เนี่ย มา
Midnight Phantasmagoria.
มานี่สิ แล้วก็น้องโมคาม่าออกมาระเหยสิครับ โอ้โห พลาดนี่ลัดเรืออุ้ย บางอาจทำเราเสียฟอร์มนี่ สับ แล้วก็กระโดดไปนู่น เรียบร้อยครับ ผ่านไปอีกหนึ่งบท เอ้าโอ้โหมีคนพุ่งมาอย่างไม่ให้ซุ้มไม่เสียง โอ้จริง เผาโลนก่อน อือ
By royal decree.
No rest for the wicked. Midnight Phantasmagoria.
โอ้ โหติดติด ติดโล่ ใครนกไม้เก็บ อ่านวิ่งมาอะไรตรงนี้ ระเบิดไป
No escape!
นี่เจอสมอนแล้วมาหน่อยสมอนเป็นอีกา เรียบร้อย โอเค ไปต่อ teleport โลด เห็ด เก็บเห็ด บิน นั่นใช่ไหม อยู่ข้างล่างนั่นแหละ น่าจะใช่นะ มาไกลซะขนาดนี้แล้ว โอ้โห กำลังสุมหัว อยู่เป็นแก๊ง ทิ่ม
Shadow Raven, let night fall! I'll race you to get it!
ปาระเบิด เอาเต้ามาปิดชุ่มปิดชุ่ม เรียบร้อย อ้าว ยังไม่จบนะ กำลังเสริม กำลังเสริม
No one escapes my sight!
โอ้โห โดดลงไปในน้ำ ปีนหลังเพื่อโดดลงไปในน้ำ
Oz, reveal thyself! Midnight Phantasmagoria!
โอ้โห เกือบตายแล้วน้อง น้องฟิตเรา
Come on, we can do it!
กำลังฮิวคนอื่นอยู่ มาพุ่งชนได้ไง เออ นี่ มีหินให้มีการหลัก เรียบร้อย ไป ที่ไหนต่อ เอ่อ ตรงนี้จะเร็วกว่าไหม หรือว่ายังไง อ่ะ พอดไปก่อนนะนะครับ นำทางครับ ต้องนำทาง <laughs> ไม่งั้นหลง นั่นไง บินไปเลยครับ เฮ้อ ไม่มีหมูป่าแล้วนี่เลยเนี่ย เอ้า มีใครมาหลับอยู่ตรงนี้ ตื่น
By royal decree!
เรียบร้อย หลับฝันดี ตามีหน้าหมดอย่างรวดเร็ว จัดการลูนการ์ด ไปเลยจ้า อื้อ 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 ตื่น ตื่น นี่ครับ แล้วก็บอปลาเปียกพุ่งเข้าไปนี่คอมโบสองธาตุ
As you wish, mein Fräulein.
ปั๊บ
Go, Rubber, go!
ตี ดูกันอย่างนี้นะครับเราสร้างฐานหินขึ้นมาเพื่อให้เขาไปยืนอยู่ข้างบนแล้วแค่แล้วก็ลงมาอืมหน้าความจมน้ำตายไปสิ เรียบร้อย โอ้ quest ระดับตำนาน โอเคครับ แล้วไง <laughs> มีสามมาละ เฮ้ย เอ้า เรซินเราก็จะเต็มแล้วนะครับไป teleport ไปเจอบอสซะหน่อย บอสที่เราเคยอ่อนแอ กิจอะไรล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงมาก่อน เออให้ผู้หญิงปีนได้ไงเนี่ย กิจร้อนอบอ้าวเลยเนี่ย ชายปีนเขาสิเออ กระดืบขึ้นไปเลยครับ โอ้โห ชัดแล้ว เปิดกล่องเลยจ้า อ้าว
Get him! Let it rain! By royal decree!
โอ้โอ้เปลี่ยนผิด
Yeah!
ที่สำคัญเลยนะถ้าเปลี่ยน character เปลี่ยนตัวละครผิดนี่เราจะเสียเวลาไปมันสองวินาที เรียบร้อยครับ คือคนอื่นเขา ลิงก์การประจนภัยนี้ไปแปด <laughs> สี่สิบ เลเวลแปดสิบกันแล้วเรายัง อ่อนดอยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเล่นไป เอ้ยเดี๋ยวผมว่าผมต้องต้องเปลี่ยนตัวก่อนเพราะว่าน้องฟิชเราไม่น่าจะได้ใช้ประโยชน์นะครับ หาที่เปลี่ยนตัวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง เปลี่ยนได้ยัง ยังครับ ลืมครับ งอกห่างมาก่อน หลบ อยู่หลังกำแพง โอเค กว่าจะพ้นรัศมี คายะ มาเลยครับ
Oh, I'm looking forward.
ตัวฟรีเนี่ย เปิดไม่เคยได้อะไรนะครับใช้ตัวฟรีนะครับในการ บำบัดบอสนะครับ อืมอืมทักทายก่อนฟันสองที แล้วหนีออกมาอย่างลูกผู้ชาย สเต็ปสิแบบนี้ เดี๋ยวเพิ่งขึ้นไปนั่นแหละ เดี๋ยวเป็นตัวยิงไกล โอ้ นี่ครับ ต้อง ทักษะทักษะออนดอยเราอืม
Freeze!
นี่ โอ้
I'll race you there.
โหโดนผลัก มันเลยแบบนี้
Dodge this!
หนึ่งวัฒจบไหมไม่จบนะไม่ยอมจบ อ่ะตามตามตาม
Let it rain.
อืม ยืนยิงสวยๆไปเลยครับ ไม่ต้องรีบร้อนชาร์จยิง ยังไงก็ทันนะครับ ดูสิได้อะไรบ้าง ไปต่อไป เนี่ย บอสน้ำแข็งไงครับ เอ้ย ครั้งที่แล้วก็แบบว่า ด้วยความอ่อนด้อยของทักษะการเล่น ยื้อเป็นชั่วโมงครับ ถ้าเกิดจัดตัวมา แล้วก็ตัวมีเลเวลสูงเพียงพอนี่ก็
In the name of the princesses.
ได้เลยเนี่ย หวานหวาน อืม เพิ่มความเปียกชุ่มเข้าไป
Oz, re- Huh. Go, go, Baron Butter!
เพิ่มความเปียก ชุ่มเข้าไปแล้วยังไงต่อ
Wings of darkness, come, sever night from day.
อืมอืมอืม
No one escapes my sight.
อืมออกมา
Ah! Not
โอ้ เป็นกรรม ไม่โดน
Get it! Ah!
โอ้โห
Oz, reveal thyself! Come on, we can do it!
นี่ ใช้แอนติ
Ah!
เรา
Oh no!
ใช้แอนติสกัด โอ้แข็ง
Go, go, Baron Bunny! Huh. Huh. Midnight Phantasmagoria!
อย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็ว จับเข้าไปพระเอกพระเอกอย่างเราต้องสับอย่างเดียว แทบจะไม่เหลือเลย ไปต่อไป ลมนะครับ เหมือนเรามารังแกมันเลยอะจากครั้งที่แล้วเราเก็บกดเลยหรือเปล่า ครั้งที่แล้วนี่ยื้อกันเป็นชั่วโมง ไม่เป็นไรครับบอสเกิดมาเป็นบอสมันต้องถูกรังแกอยู่แล้ว พร้อม อืม ฉันกลับมาหาเธอเองแล้วนะ ป้าบป้าบป้าบครั้งก่อนสะกิดสองสามที เกิดการกระจาย
I'll race you there!
เกิดการกระจาย
Oz, reveal thy...
โอ้ โอ้โอ้ โอ้
No one escapes my bet you can't keep up with me.
โอ้โห ลั่นนะ อันติไม่เคยพลาดหรอกเร็วไปใช้เร็วไป เร็วไปหน่อย มาเลยครับรอเลย รออยู่ท่ามกลางมรสุมเลยอื้อหือหลุดไปนิดนึง ทำรอท่ามกลางมรสุม ปล่อย คิดว่าจะมอด โอ้โอ้ต้องรีบต้องรีบ
I'll race you there.
แม่เกือบเนี่ย <laughs> คือตายท่านี้ ตายท่านี้บ่อย อืม มีอะไรไหม รอสิครับรวมร่างสักที อ่ะโอ้โหมีเกาะด้วย ฟื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งโกงนี่นา อืม บินจ้า เรียบร้อย หมดตูดแล้วนะครับ Original Resin อ่ะ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับแล้วก็ ไปเปิดนี่เลย อธิษฐานเลยนะครับ ผมน่าจะอธิษฐานได้สองครั้งก็คือ ผมมีลูกแก้วแล้วแล้วก็มี อัญมณี ไปโลด ไม่ได้ดูลงดูเลทแล้ว สี่ดาว ไม่เป็นไรครับ ขอให้เป็นอะไรก็ได้ <laughs> ที่ไม่ใช่อาวุธตอนนี้ หรือเป็นอาวุธก็ได้ครับอะไรก็น่าจะดี อืมยิงช็อต อืมสกาเลเดอร์ อือหือซูโครส เฮ้ย หายเมื่อยกันเลยทีเดียว โอ้โห แหม <laughs> เปลี่ยนเป็นวัสดุ เฮ้ย ตัวอื่นว่าไง อาวุธเหรอ แล้วนี่นะ อืม การอธิษฐานในการเดินทาง ไป มาสายนี้แล้ว น้อง Klee เอ้า ห้าดาว การันตีหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เฮ้ย เจ้า น้อง Klee อืม ให้หนังสือมาอีกเล่มหนึ่ง เออ อืม อ่า และ โอ้โห ก็เป็นอันที่เรียบร้อยครับ ได้น้อง Klee ไปแล้ว นานเราจะมีห้าดาว <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ